ผจญจงอางเจ้าป่า กลางป่าโขมดดง
ท่ามกลางฤดูหนาว ลมโชยหอบพัดความเย็นเยียบกระทบผิวกาย จนหนาวสั่นสะท้าน เดือนเสี้ยวลอยสูงท่ามกลางแสงเดือนประกายดาวพราวระยับผืนฟ้า พรานแก้วและพรานสอนสองพรานเพื่อนรักจากหมู่บ้านหนองบัวใต้ ที่กำลังเก็บสัมภาระลงย่าม เตรียมตัวเดินทางเข้าป่าหุบดงดำ ป่าลึกที่ผู้คนในหมู่บ้านเล่าขานกันว่า มีอาถรรพ์ลี้ลับ คลี่คลุมไปด้วยม่านหมอกแห่งอาถรรพ์สัตว์ร้าย ภูตพรายผีป่า และเจ้าป่าเจ้าเขาที่พร้อมจะบันดาลหายนะ ต่อผู้เดินป่าที่ผิดครรลองได้ตลอดเวลา มึงแน่ใจหรือไอ้สอน ว่าจะเข้าไปในดงนั้น พรานแก้วถามเสียงขรึม พลางผูกเชือกเป้ที่ยัดสัมภาระจนเต็มอย่างทะมัดทะแมง แน่ใจสิว่าไอ้แก้ว เมียกูท้องโตจนใกล้จะคลอดอยู่แล้ว ไม่มีเงินจะซื้อข้าวปลา และเก็บสำรองไว้ในยามที่ใกล้คลอด เนื้อที่ยิงได้คราวก่อน แลกเงินได้ไม่กี่สตางค์ตอนนี้ก็แทบไม่เหลือหรอ ถ้าได้หมูป่าหรือเก้งตัวโตๆมาสักตัวสองตัว คงพอแลกเงินได้อโข ช่วยประทังได้ในยามที่นางสายใจเมียข้ามันคลอดได้ระยะหนึ่งละวะ พรานสอนตอบด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียดจริงจัง แม้พรานแก้วจะมีลางสังหรณ์บางอย่าง ที่สัมผัสได้ว่า เข้าป่าครั้งนี้บังเกิดความรู้สึกทะแมงทะแมงพิกล แต่เขาก็พยักหน้าตอบตกลงอย่างเงียบๆ เนื่องจากเข้าใจในความคับขันของเพื่อนพราน ที่เคยร่วมเข้าป่ามาด้วยกันตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มกระทง
ทั้งสองออกเดินทางแต่เช้าตรู่ฝ่าดงพงไพรอันอับชื้นและรกทึบ แต่ก็แปลกที่สัตว์ป่าพากันหลบลี้หนีหน้า หมกซ่อนตัวกันอย่างผิดปกติ ราวกับรู้ตัวว่าจะเกิดสิ่งที่เป็นลางร้ายอัปมงคลขึ้นในค่ำคืนนี้ จนกระทั่งเดินทางไปจนถึงลานดินโป่งกลางป่าหุบดงดำในตอนเย็น สองพรานช่วยกันขัดห้างขึ้นบนต้นไทรใหญ่ ใช้กิ่งไม้พรางตัวเป็นบังไพรอย่างแนบเนียน และหลังจากที่จัดการกับอาหารเย็นเรียบร้อย จึงพากันขึ้นไปนั่งบนห้าง เอนหลังพิงลำต้นไทรเพื่อรอเหยื่อในยามค่ำคืน ที่อาจจะพลัดหลงเข้ามาเป็นเหยื่อกระสุน เวลาผ่านไปนานจนคร่ำครึ่งคืน ยังไม่มีสัตว์ป่าตัวใดหลงเข้ามายังโป่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดปกติผิดแผกไปจากทุกครั้ง จนคนทั้งสองที่ผ่านประสบการณ์ในพงไพรมาอย่างโชกโชน เริ่มที่จะวิตกกังวลบ้างแล้ว คืนนี้มันแปลกจริงไอ้แก้ว ล่วงเลยผ่านครึ่งคืนมานานโขแล้ว ทำไมยังไม่มีสัตว์ป่าตัวไหน เข้ามาที่ลานดินโป่งเลยสักตัววะ พรานสอนกระซิบกระซาบอย่างเริ่มหนักใจ พรานแก้วพยักหน้ารับ ดวงตาคมกริบสอดสายไปรอบบริเวณลานดินโป่ง รู้สึกสัมผัสได้มานานแล้วว่าป่าทั้งป่ากำลังนิ่งเงียบเนิ่นนานจนผิดปกติ
ในขณะนั้นที่คนทั้งสองกำลังเริ่มเหนื่อยล้า ในเวลานั้น งูจงอางตัวใหญ่ยาวเกือบ6 เมตร สีดำมะเมื่อม เกร็ดสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายระยับเลื่อมพราย เลื้อยผ่านโคนต้นไทรไปอย่างเงียบเชียบ ความเคลื่อนไหวของมันราวกับเงาของมัจจุราชแห่งพงไพรที่อหังการ พรานสอนที่เหลือบไปเห็นลำตัวยาวของมันพอดี พลางฉุกคิดขึ้นมาได้ทันควันว่า ไอ้แก้ว เอ็งเห็นไหมวะ นั่นไง ที่พื้นใต้ห้าง ตัวมันยาวเหลือเกิน น่าจะได้ราคาพอสมควรเลยว่ะ พรานสอนร้องบอกเบาๆ ตาเป็นประกายอย่างคาดหวัง ค่อยๆหยิบปืนลูกซองยาวขึ้นมาประทับเล็งอย่างมั่นอกมั่นใจ แต่พรานแก้วที่เห็นดังนั้น จึงรีบยื่นมือไปตะปบตัวปืนของพรานสอนเอาไว้ทันควัน พลางส่งเสียงหนักห้ามปรามออกมาว่า อย่าไอ้สอน งูจงอางตัวนี้มันใหญ่เกินไป ผิดไปจากงูทั่วไป มันน่าจะเป็นงูบริวารของเจ้าป่าเจ้าเขา อย่าไปทำมัน ปล่อยมันไป แต่พรานสอนไม่สนใจต่อคำห้ามปราม ด้วยความหน้ามืดตามัวต้องการที่จะได้สิ่งที่ปรารถนา นิ้วมือกระชากลั่นไกออกไปทันควัน เสียงปืนแผ่ดังสนั่น ลำตัวยาวของงูจงอางยักษ์ดิ้นเร่าๆบิดเกร่งแข็งค้าง แต่เพียงชั่วครู่ก็แน่นนิ่งไปในที่สุดอยู่ที่โคนต้นไทรนั่นเอง โธ่ไอ้สอน เอ็งทำอะไรลงไปวะ เข้าป่ามาจนหัวจะงอกอยู่แล้ว รู้ทั้งรู้ว่าทำแบบนี้มันจะผิดป่า โธ่ คราวนี้เป็นได้ยุ่งกันใหญ่แล้ววะ พรานแก้วตวาดดังออกมาด้วยน้ำเสียงที่ตัดพ้อสั่นพร่า แต่พรานสอนกลับไม่ใส่ใจ ยังยืนยันตกความคิดเห็นของตนว่า เอ็งจะไปสนใจทำไมวะ สัตว์ป่ามันก็คือสัตว์ป่า มันเกิดมาเพื่อเป็นอาหาร เปลี่ยนเป็นเงินทองมาใช้จ่ายจุนเจือครอบครัวได้ เอ็งอย่าคิดมากไปหน่อยเลยวะ
เมื่อได้ยินพรานสอนกล่าวออกมาอย่างเข้าข้างตนเอง ซึ่งผิดไปจากพรานสอนที่เขารู้จัก พรานแก้วที่รู้สึกตะขิดตะขวงใจ จึงได้แต่นิ่งงันไปด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว ไม่นานหลังจากนั้น สายลมแปรปรวน โยกใบไม้ไหวสะท้าน เหมือนมีแรงมวลมหาศาล ไหลกระแทกกระทัน ท่ามกลางลมพายุปรากฏดวงไฟแสงสีเขียว เรืองรองลอยมาจากพงทึบ ดวงไฟที่เห็นนั้น มันมีลักษณะเป็นดวงไฟที่มีสันฐานค่อนข้างกลม มีขนาดเท่าผลมะพร้าว มีจำนวน10 กว่าดวง ที่พากันล่องลอยจากต่ำเลียดพื้นหญ้า ค่อยๆลอยสูงจนเหนือยอดไม้ มันคือดวงผีขโมดดงหลายสิบดวง ที่ลอยล่องทะยานเข้ามาใกล้ต้นไทรอย่างคุกคาม พรานแก้วที่เหลือไปเห็นดวงไฟผีป่า ที่เริ่มแห่แหนเข้ามาใกล้ ร่างเขาสะท้านขึ้นอย่างตระหนก หลุดปากอุทานออกมาอย่างครั่นครามว่า เวรละไอ้สอน นั่นเอ็งเห็นอะไรไหม ดวงไฟพวกนั้น เอ็งเห็นไหม พรานสอนที่นั่งนิ่งงัน เมื่อได้ยินประโยคที่พรานแก้วลนลานกล่าวออกมา เขาเพ่งมองไปตามทิศทางที่พรานแก้วระบุ เมื่อเห็นดวงไฟเหล่านั้นที่ลอยวูบวาบวนเวียนเข้ามาใกล้ จึงอุทานออกมาอย่างแตกตื่นไม่ต่างกันว่า
ระยำแล้วไอ้แก้ว นั่นมันผีขโมดดง เวรแล้ว ป่าแถบนี้มีผีพวกนี้ได้ยังไงกัน พรานร้องออกมาเสียงสั่น ทั้งสองคว้าเอากระสุนอาคมออกมาจากย่ามผ้า เร่งร่ายบริกรรมอาคมที่ได้ร่ำเรียนมาจากครูพรานสำทับลงไปในกระสุน จากนั้นจึงช่วยกันระดมยิงไปที่เหล่าดวงไฟผีขโมดดงถี่รัว แม้ว่ากระสุนอาคมหลายนัดจะทำร้ายพวกมันจนแตกดับไปหลายดวง แต่จำนวนของพวกมันกลับไม่ได้ลดทอนลง พรานแก้วร่ายคาถาเรียกไฟอาคมให้พ่วยพุ่งเข้าใส่ฝูงผีขโมดดง จนแตกกระจายไปหลายดวง พรานสอนก็ร่ายอาคมเกราะแก้วกำบัง ป้องกันไม่ให้ฝูงผีป่าที่มีรูปลักษณ์เป็นดวงไฟ ไม่อาจที่จะฝ่าม่านอาคมเข้ามาได้ พวกมันหลายตนที่ลอยเคลื่อนที่ใกล้เข้ามา เมื่อปะทะเข้ากับแนวม่านอาคม เสียงแตกระเบิดดังขึ้นเป็นระยะ พร้อมเสียงแผ่ร้องที่โหยหวน ดังลั่นอยู่เป็นระยะ เพียงไม่นานจำนวนของพวกมันก็ลดทอนลงไปไม่น้อย การต่อสู้ดำเนินอยู่นานนับชั่วโมง จนในที่สุด เหล่าผีขโมดดง จึงปรากฏความเพลียงพล้ำแตกพ่ายหนีหายไปทีละดวง ทีละดวง จนกระทั่งหมดสิ้น แต่คนทั้งสองที่ยุดพักเหนื่อยหอบกันได้เพียงชั่วครู่ พลันเริ่มรู้สึกว่า ต้นไทรที่ตนกำลังเอนหลังพิง รู้สึกสั่นไหวผิดปกติ พรานแก้วกับพรานสอนรีบเหลียวมองหาสาเหตุ แต่แล้วพรานสอนที่นั่งอยู่บนห้างทางด้านซ้าย มันพลันแหกปากร้องลั่น เมื่อจู่ๆพบเห็นส่วนหัวขนาดใหญ่ของงูจงอาง ที่แผ่พังพานกว้างโผล่ขึ้นมาทางด้านข้างที่ริมห้าง พรานสอนผงะถอยอย่างลนลาน แต่งูจงอางใหญ่มันก็รวดเร็ว พุ่งส่วนหัวจู่โจมตรงมาที่ร่างของมันอย่างรวดเร็วว่องไวราวกับสายฟ้า พรานสอนร้องลั่นด้วยความตกใจและเจ็บปวด เมื่อคมเขี้ยวที่เต็มไปด้วยพิษร้ายแรง ฝังความแหลมคมลงไปที่ลำคอของมันอย่างฉุกละหุก จากนั้นจึงม้วนลำตัวยาวขึ้นมาบนห้าง รัดพันร่างของพรานสอนเอาไว้อย่างแน่นหนา ทั้งคนทั้งงูที่เกลือกกลิ้งดิ้นรน จึงพลัดตกลงไปจากห้าง อย่างน่าหวาดเสียวสยดสยอง ช่วยด้วย ไอ้แก้ว โอ้ย ช่วยข้าด้วย พรานสอนตะโกนลั่นอย่างเจ็บปวดทุรนทุราย ซึ่งก็เป็นเสียงสุดท้ายที่พรานแก้วได้ยินดังออกมาจากปากของพรานสอน เมื่อร่างของคนและงูจงอางยักษ์ตกลงไปกระแทกพื้นดินทางเบื้องล่าง พรานแก้วพยายามที่จะลั่นกระสุนเพื่อช่วยเหลือเพื่อนพราน แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่อาจที่จะลั่นไกออกไปได้ เพราะทั้งคนทั้งงูพัวพันชุลมุน จนมองไม่เห็นเป้าหมายที่จะส่งกระสุนสังหารออกไป ผ่านไปชั่วครู่ ร่างของพรานสอนที่นิ่งงันไปพักใหญ่ งูจงอางยักษ์จึงค่อยๆคลายวงรัดทีละน้อย สองตาที่แดงฉานของมันจ้องมองขึ้นมาบนห้าง ประสานกับสายตาที่สั่นระริกลนลาน ของพรานแก้วที่กำลังประทับปืนลูกซองยาว เล็งไปที่ส่วนหัวของมัน และในพลันนั้นที่ริมโสตของพรานแก้ว พลันได้ยินเสียงที่แหบพร่าเสียงหนึ่ง ดังกรอกหูขึ้นมาอย่างชัดเจนว่า
เพื่อนของเจ้ามันสมควรแล้วที่ต้องตาย มันบังอาจฆ่าบริวารแห่งข้า เห็นว่าเจ้ายังมีจิตเมตตา ไม่คิดฆ่าอย่างไร้ซึ่งเหตุผล ข้าจะให้โอกาสละเว้นชีวิต จำเอาไว้ ฟ้าสางรีบกลับออกไปจากป่าโดยเร็ว และชั่วชีวิตนี้ อย่ากลับเข้ามายังป่าแห่งนี้เป็นอันขาด ไม่อย่างนั้นจักต้องกลายเป็นบริวารแห่งข้าเสมือนกับเพื่อนของเจ้าเข้าใจหรือไม่ งูยักษ์จ้องมองเขาเนิ่นนาน ก่อนจะค่อยๆลดส่วนหัวลงอย่างแช่มช้าลำพอง เลื้อยจากไปอย่างอหังการ หายเข้าไปในพงหญ้าที่มืดทะมึนในที่สุด ฟ้าสางแล้ว พรานแก้วรวบรวมสติ ปีนป่ายลงไปจากห้าง เขาตัดสินใจเดินทางกลับออกจากป่า ด้วยหัวใจที่เต้นระทึกโครมคราม ประหวั่นลนลานในทุกฝีก้าว และตกลงใจว่า นับแต่นี้จะเลิกเป็นพรานป่า เลิกเข้าป่าล่าสัตว์ไปตลอดชีวิต